ปลาไทยมันเอามากินสดได้ด้วยเหรอ คือมันจะไม่คาวใช่ปะ
แต่ไหนๆเพื่อนพี่อังชวนมาแล้วก็ต้องลองกินค่ะ
เข้าไปในร้านตอนแรกก็แอบตะลึงอยู่นะ
เพราะว่าเขามีสัตว์น้ำต่างๆเลี้ยงตู้อยู่เต็มเลยค่ะ ก็ร้านนี้เขาขายเป็นซาชิมิอะน้องวัตถุดิบก็ต้องสดหน่อย พี่แบงก์ก็รับหน้าที่เป็นชาวประมงค่ะจับกุ้งเป็นหนึ่ง เมนูถือว่ามีให้เลือกเยอะอยู่นะ อยากกินอะไรก็มาเลือกวัตถุดิบที่ตู้นี้ได้เลยค่ะ ระหว่างที่รออาหารนะคะ หิวมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่กินได้เลยในร้านก็คือหมึกช็อต แล้วน้องตัวใหญ่มากอะตุบเลย ซึ่งหมึกช็อตของที่เนี่ยเป็นร้านเดียวกับร้านดังที่พัทยา คือร้านหมึกหอมเกยตื้น และทุกคนเห็นเรือลำนั้นไหมของที่เขาเสิร์ฟมาด้านบนอะทำมาจากปลาหนึ่งตัว
คือ เป็นปลาที่ชื่อว่าปลาสละ
อันเนี้ยในเมนูเขียนว่าเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยคิดตามขนาดอะเรามาสี่คนก็เลยเอา
เขา
เก้าร้อย ไปเลย แล้วในส่วนของเนื้อปลาเขาก็จะมาทำเป็นเมนูต่างๆ ได้หลายเมนูอยู่นะทั้งแบบสดๆแล้วก็ปรุงแล้วเขาใช้ปลาตัวหนึ่งที่เราซื้อได้คุ้มค่ามากอะทุกคนใช้ทุกส่วนทำไมเรือมาลำใหญ่จังอะตอนแรกคิดว่าจะมาเป็นเรือแจวแต่ที่ไหนได้ไททานิกค่ะเมนูที่เสิร์ฟมาบนเรือก็จะมีเป็นซาชิมิยำยุกมีอิกุระกับแตงกวา
ค่ะ แล้วสุก ใช้ เฮ้ย ตอน ค่ะ เกะ
top มาให้ด้านบนด้วยอันนี้จะเป็นก้อยปลาดิบในส่วนของหนังเขาก็เอาไปทอดให้ค่ะใครไม่กินปลาดิบก็กินเรือลำนี้ได้นะเพราะว่ามีแบบผัดเนยแล้วก็แบบ
อัน
burn ไฟราดซอสสูตรพิเศษด้วยส่วนของหัวเขาก็ไปทำเป็นต้มยำให้แล้วเลือกมาเป็นต้มยำน้ำข้นนะแต่ว่าเขามีเป็นแบบน้ำใสด้วยว่าไปเก้าร้อยนี่ก็ได้เยอะเลยนะแล้วเนื้อปลาคือตอนแรกเห็นว่าเป็นปลาไทยนึกว่าจะคาวแต่ไม่คาวเลยสู้ปลาญี่ปุ่นได้ตัวเนื้อปลาจะเป็น
ใน ให้ จะว่า แล้ว ค่ะ แต่ แล้ว
texture แบบว่าหนึบๆแทบจะไม่มีมันแทรกเลยทุกคนไม่เลี่ยนนี่คือเมนูหมึกหอมซาชิมิเขาตกให้เราใหม่เลยอะด้วยความตื่นเต้นอะเนาะไม่เคยเห็นก็เลยไปยืนมุงดูกันน้องคือพ่นหมึกกระจายไปทั่วเพื่อนพี่อังคือดำเลยกินร้านนี้คือหลายเหตุการณ์มากทั้งหมึกตกพื้นแล้วนี่หมึกพ่นใส่หน้าทางร้านเขาก็จะเอาไปทำความสะอาดนะคะแล้วก็หั่นมาให้เป็นชิ้นๆแบบเสิร์ฟมาคู่กับโชยุแล้วก็วาซาบิเนื้อหนึบหนุบหนับมากไม่เหนียวนะรู้สึกว่าเขามีรสหวานนิดๆแต่ที่สำคัญไม่คาวเลยกินแต่แซลมอนดองวันนี้มากินปลาไทยดองถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะชื่อปลามันคู่กับข้าวแล้วก็สาหร่าย
แล้ว อัน คือ แล้ว น้อง หน้า มา ทั้ง อีก นี้ ค่ะ แต่ เรา เคย ค่ะ กิน อุ๊ยเนื้อดีมาก
เมนูนี้คือปลาบู่นึ่งซีอิ๊วและว่าทำไมแม่ของยายอ้ายถึงจับแม่ของยายเอื้อยไปเนื้อของปลาบู่มันอร่อยไงเจ้าเนื้อของเขามันจะไม่เหมือนปลาอื่นมันจะหนึบหนึบน้ำนึ่งซีอิ๊วก็โอเคไม่หวานจนเกินไปหอมกินสักทีเห็นคนจีนไลฟ์กินใน
รู้ คือ เทค คือ ปะ ได้
TikTok มานานกุ้งกล้ามแดงผัดหม่าล่าตัวซอสหม่าล่าเขาทำถึงส่วนเนื้อของกุ้งชนิดนี้เราคิดว่ามันแอบคล้ายๆกั้งจากเมนูกุ้งเมนูหมึกนะคะหอยเขาก็มีนะนี่เป็นหอยมะระซาชิมิเนื้อกรึบมากก็หอยจอบค่ะเขาทำมาให้สองแบบเป็นแบบผัดเนยแล้วก็แบบซาชิมิใครที่ชอบกินอาหารสดหรือว่าซาชิมิเนี่ยเราอยากให้มาลองร้านนี้นะวัตถุดิบเขาดีจริงๆสดแบบสดมาก
และ แล้ว ส่วน นอก อัน แล้ว คือ วัด พิกัด
ร้านที่อยู่ริมถนนข้าวหลามตลาดปลาบางแสนมาจิตเดียวจะอยู่ซ้ายมือป้ายใหญ่เด่นสุดๆขับรถมายังไงก็ต้องเห็นร้านชื่อว่าปลาไทย
เลย คือ ร้าน
by เชฟนุ๊กฝากกดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนชวนกันมากินได้เลยค่ะ